สวัสดีนะครับนะ วันนี้เรามาทำกับข้าวนะครับปลาที่เราตกมานี่ใสนะครับ วันนี้เมนูแกงป่าปลานิล อันนี้ก็จะเป็น ผักนะครับ มีมะเขือมี กระเจี๊ยบ มะเขือเปราะ แล้วก็พริกหยวก แล้วก็ดอกแคนะครับ พริกแกงวันนี้เราซื้อมานะครับนี่ พริกแกงป่าพริกแกงเผ็ด เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอ น้ำในหม้อเดือดกันเดือดแล้ว เราตกมาแล้วก็มาทำ ปลาใส่ตู้เย็นนะครับ
หมดแล้วหมด
มันก็จะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่หอมๆเลยครับ เดือดเดือดเลย
ปรุงไปปรุงน้ำเดือดแล้วปรุงเลย ไม่ยอมปลาเลยนะ
เดี๋ยวเราปรุงเครื่องแล้วนะครับเอา เกลือลงก่อน แกงป่าแกงป่า เกลือลงก่อน
น้ำตาล
น้ำตาลนิดหน่อยนะครับให้มันกลมกล่อม ผงนัวผงนัวนี่ขาดไม่ได้เด้ ใส่หลายแซ่บหลายเด้ผงนัวนะ แมนอยู่เอ้าอีกหน่อยนึง แล้วก็ น้ำปลานี่ นิดเดียวพอนะครับพอเราใส่เกลือไปแล้ว นี้น้ำปลาร้าครับแล้วแต่คนนะครับ
ชอบ
แล้วแต่คนชอบนะครับบางทีถ้าคนไม่ชอบเขาก็ไม่ใส่ก็ได้ผมใส่ไปช้อนหนึ่งพอ เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ปลาแล้วนะ หนึ่งตัว สองตัว เยอะแค่เปล่า นี่ก็จะเป็นเนื้อปลากระพงละ
เอาไม่ใส่ ใส่เลย
เนื้อปลากระพงละ เนื้อปลากระพงยังตัวใหญ่วันนั้นเรากินไม่หมด นี่ สองตัวพอละ มันเยอะไป อันนี้เราไม่คนแล้วนะครับ เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้วเด้อ เอามะเขือกระเจี๊ยบถั่วลงไปก่อนเลย พวกนี้มันจะสุกยากหน่อย นี่ เน้นผักบ้านนี้เน้นผัก แม่บ้านเขาบอกปลากินเบื่อแล้ว เขาจะเน้นแต่ผัก โอ้แต่หอมมากเลยนะเนี่ย จะเน้นพวกผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะครับ พวกกระเจี๊ยบพวกมะเขือ อะไรอย่างเงี้ย ในหม้อเห็นบ่ครับนี่ สีสันนี่งามงามเลย ตอนนี้ผมก็จะใส่ หมดเลย เราจะไม่คนเยอะนะครับคนเยอะเดี๋ยวเนื้อปลามันเละ ปิดฝาหม้อก่อนคราวนี้รอชิม นี่นะครับผักเราสุกละ สีสัน เดี๋ยวตักใส่ถ้วย แซ่บๆเลย อันนี้เนื้อปลากระพงนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกินข้าวกันครับ
ชิมยัง
มานะครับทานข้าวด้วยกัน อันนี้ ผัดหมูใส่ผัก นี่ครับแกงป่า อันนี้น้ำพริก ปลาทอด พี่
สวัสดีครับแม่นางออกมายืนกลางแจ้งนี้ไม่กลัวไอ้รถไฟผีสิงนั่นกินเหรอ
มานะครับเดี๋ยวขอจบ คลิปแค่นี้นะครับ